เรื่องเล่า by LEMON INDY ด้วยรักและอาฆาตสวัสดีครับเรื่องที่จะเล่าในวันนี้เป็นหนึ่งเรื่องที่เกิดขึ้นมาได้สักระยะหนึ่งแล้วก็เรียกได้ว่านานพอสมควรแต่ชั่งใจมาตลอดว่าจะไม่เล่า เพราะว่าเนื้อหาบางส่วนนั้นค่อนข้างรุนแรงแล้วก็เหมือนเป็นตัวอย่างได้เนืองเนืองแต่กลายเป็นว่าผมไปได้เจอกับเรื่องราวหนึ่งที่เกิดจากความเข้าใจผิดของบุคคลเลยทำให้ถูกหลอกในหลายๆด้าน ก็เลยเปลี่ยนใจว่าจะเล่าเรื่องนี้ก็แล้วกันเพราะฉะนั้นผมขอปอลอ ตัวใหญ่ๆเลยว่าโปรดใช้วิจารณญาณในการอ่านอย่างสูงและอย่าทำตามเพราะมันอันตรายมากปลอสองเรื่องนี้อาจจะยาวสักหน่อยอย่างไรก็ขอบคุณครับปลอสุดท้ายเตือนแล้วนะครับว่าอย่าทำตาม เรื่องนี้มันเริ่มจากชายหญิงคู่หนึ่งที่เป็นคู่รักกันมานานทั้งสองคนรู้จักผมผ่านคนอื่นมาอีกทีแต่ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเป็นใครเขาทั้งสองติดต่อมาที่ตัวผมโดยตรงเพื่อขอนัดเจอและมีเรื่องอยากให้ช่วย ซึ่งผมก็ไม่ได้ปฏิเสธไปในเวลาช่วงบ่ายๆแก่ของวันหยุดในสัปดาห์หนึ่งของภาคเรียนผมมานั่งรอที่ม้านั่งหน้าตึกภาควิชาที่เดิมที่นี่เป็นที่ที่ผมมักจะให้คนที่นัดเจอมาเจอกันตรงนี้ ผมนั่งรอเพียงไม่นานชายหญิงคู่หนึ่งก็เลี้ยวรถเข้ามาจอดที่โรงจอดรถด้านข้างชายหญิงอายุราวๆสามสิบต้นต้นเดินลงมาจากรถหรูที่จอดอยู่ในโรงจอดรถ ทั้งสองเดินตรงมายังมาโดยไม่ต้องถามก็รู้เพราะว่าวันนี้มีผมอยู่เพียงคนเดียวทั้งลานโล่งๆนี้เราทักทายกันแค่พอสมควรเพื่อจะได้ไม่เป็นการเสียเวลามากนักทีทั้งสองคนนั้นจัดได้ว่าหน้าตาดีไปทางหน้าตาดีมาก ซึ่งดูจากรถที่ขับแล้วก็คงจะเป็นคนมีตังพอสมควรแต่นั่นก็ไม่ใช่ประเด็นสำคัญอะไร เรามาเข้าสู่เรื่องที่เป็นประเด็นกันเลยดีกว่า ตรงนี้ผมจะขอเล่าเรื่องที่ได้ฟังมาด้วยคำพูดของผมนะครับอาจจะไม่เป๊ะมาก เริ่มจากผมขอเรียกพี่ทั้งสองคนนี้ว่าพี่บีกับพี่ท็อปนะครับ พี่บีกับพี่ท็อปคบกันมาได้นานแล้วประมาณ สามถึงสี่ ปี ทั้งสองคนมีงานมีการของตัวเองทำอย่างมั่นคงทำให้ทั้งสองคนสามารถสร้างฐานะตัวเองได้รวดเร็วมาก ชีวิตของทั้งสองคนดูจะไม่มีอะไรให้น่าหนักใจเลยจนวันหนึ่งเรื่องแปลกๆก็เกิดขึ้นกับเขาทั้งสองคน จากคำบอกเล่าพี่ยียอกว่ามันเริ่มจากวันหนึ่งที่ทั้งสองคนไปสังสรรค์กับเพื่อนมาที่ร้านอาหารแห่งหนึ่งในวันนั้นก็มีคนมาร่วมงานมากหน้าหลายตาไม่ใช่แค่กลุ่มคนที่พวกพี่เขารู้จัก เพราะเหมือนจะมีคนจากที่ทำงานด้วยจึงมีหลายๆคนที่พวกพี่เขาไม่รู้จักและหนึ่งในนั้นก็เหมือนจะมีคนที่สนใจพี่ท็อป จากสายตาของพี่บีที่เป็นผู้หญิงและท่าทางของคนที่เข้ามายุ่มย่ามกับพี่ท็อปนั้นทำให้สังเกตได้ไม่ยากกว่าเขาสนใจในตัวแฟนของเธอขนาดไหน แม้ว่าพี่บีจะกีดขวางอย่างไรก็ยังจำเป็นต้องมีมารยาททางสังคมปล่อยให้เขาได้คุยทำความรู้จักและชนแก้วกันบ้างเพื่อหน้าตาทางสังคมและหน้าที่การงาน ในคืนนั้นงานเลี้ยงเลิกไม่ดึกสักเท่าไหร่เพราะจัดขึ้นในวันธรรมดาทั้งสองคนขับรถกลับมาด้วยบรรยากาศที่คุกรุ่นเพราะความหึงหวงของฝ่ายหญิง ฝ่ายชายที่เป็นคนขับนั้นไม่ว่าจะพยายามปลอบอย่างไรก็ดูเหมือนจะไม่มีผลในตอนนี้รถคันหรูเลี้ยงเข้ามาจอดในบ้านหลังใหญ่ที่มีบริเวณหน้าบ้านพอให้จัดเป็นสวนอย่างสวยงาม ทั้งสองคนเดินเข้าไปในบ้านของฝ่ายชายโดยที่ฝ่ายหญิงเดินตรงขึ้นไปด้านบนโดยไม่รอฝ่ายชายแม้แต่น้อยโกรธอะไรกันมาละลูกแม่ของฝ่ายชายที่ดูละครอยู่ที่ห้องนั่งเล่นถามแทนการทักทายไร้สาระนะแม่ ฝ่ายชายตอบปัดไปอย่างรำคาญพี่ท็อปใช้เวลานั่งคุยเป็นเพื่อนแม่จนละครจบลง และในตอนที่กำลังจะแยกย้ายกันไปนอนนั้นแม่ของพี่ท็อปได้ออกไปที่ลานหน้าบ้านเพื่อไปเรียกสุนัขตัวโปรดที่ปกติจะปล่อยให้วิ่งเล่นอยู่ตรงสวนจนกว่าจะถึงเวลานอน พี่ท็อปเดินไปตรงห้องครัวเพื่อหาน้ำดื่มก่อนที่จะขึ้นไปยังห้องนอนด้านบนแต่ก็ต้องเดินถอยหลังกลับมาเมื่อเห็นแม่ทำท่าทำทางเหมือนพยายามสอดส่องอะไรบางอย่างมองอะไรนะแม่หาไอ้แวนไม่เจอหรอ พี่ท็อปคิดว่าแม่กำลังมองหาสุนัขตัวแสบของแม่อยู่ท็อปลืมเพื่อนไว้ในรถหรือเปล่าน่ะแม่หันมาบอกพี่ท็อปด้วยสีหน้าจริงจัง พี่ท็อปตกใจกับสิ่งที่ได้ยินแต่สีหน้าของคนเป็นแม่ก็จริงจังเกินกว่าจะคิดว่าเป็นเรื่องล้อเล่นพี่ท็อปตอบปฏิเสธไปอย่างมั่นใจว่าไม่ได้เอาใครกลับมาด้วยกลับมากันสองคนจริงๆแต่แม่ดูเหมือนจะเชื่อสายตาของตัวเองมากกว่าคำบอกเล่าของลูกชายแม่เดินตรงไปยังรถใช้มือบังแสงจากไฟนีออนเพื่อสอดส่องเข้าไปที่เบาะหลังของตัวรถ แม่ทำท่ามองหาอย่างจริงจังจนพี่ท็อปต้องเดินตามแม่ลงไปเพราะคิดว่าแม่คงจะมั่นใจจริงๆสองแม่ลูกช่วยกันสอดส่องภายในรถอันว่างเปล่าไม่มีเงาของสิ่งมีชีวิตใดๆเมื่อพี่ท็อปหันมาเรียกให้แม่เข้าบ้านได้แล้ว แม่คงจะตาฝาดไปเองแต่แม่ยังคงยืนยันว่าแม่เห็นจริงๆนะแต่ภาพตรงหน้าก็เป็นสิ่งยืนยันที่ดีจริงๆว่ามันไม่มีอะไรแม่จึงยอมเดินเข้าบ้านไปพร้อมกับไอ้อ้วนหมาตัวแสบของแม่ ที่ท็อปไม่ได้เก็บเอาเรื่องในคืนนั้นมาใส่ใจมากนักเพราะดูแล้วอาการงอนของแฟนสาวน่าจะเป็นประเด็นที่ใหญ่กว่ามากพี่ท็อปขึ้นห้องไปในทันทีด้วยความตั้งใจที่จะง้อแฟนสาวให้หายในคืนนี้ ในคืนนั้นทุกๆอย่างดูจะไม่มีอะไรผิดปกติจนในวันรุ่งขึ้นพี่บีตื่นมาในตอนเช้าก่อนพี่ท็อปเรียกให้พี่ท็อปไปอาบน้ำแต่งตัวเพื่อที่จะได้ไม่ไปทำงานสาย และในตอนนี้ที่กำลังออกแรงสะกิดเรียกพี่ท็อปนั้นสายตาของพี่บีก็ไปเห็นเส้นผมยาวสลวยเส้นหนึ่งที่ติดอยู่บนเสื้อของพี่ท็อปท็อปผมใครเนี่ยเมื่อคืนไปใกล้กันขนาดนั้นเลยหรอพี่บีเริ่มมีอารมณ์โกรธขึ้นมาอีกครั้ง จะบ้าหรือไงบีนี่มันชุดนอนนะท็อปอาบน้ำก่อนนอนด้วยผมคุณเองนั่นแหละพี่ทอปลุกขึ้นมาตอบด้วยน้ำเสียงงัวเงียพี่บีเถียงไม่ออกเพราะเหตุผลที่พี่ท็อปให้มานั้นมันสมเหตุสมผลมาก เพราะชุดนี้ก็เป็นชุดนอนไม่ใช่ชุดที่ใส่ไปงานมาเมื่อคืนก่อนนอนก็อาบน้ำความเป็นไปได้ก็คงมีแต่ของเธอเองเท่านั้น แต่เซ่ เมื่อผมในมือนั้นกลับมีสีที่ต่างไปจากผมของเธอเส้นผมสีดำสนิทในมือเธอนั้นเป็นของจริงไม่ใช่เศษผ้าหรือเศษผมที่ไหนแต่สีของเส้นผมนั้นมันผิดกับผมสีน้ำตาลอ่อนของเธอที่เพิ่งไปย้อมมาได้ไม่นานนี้ มันจะเป็นไปได้เชียวหรือที่ผมทั้งหัวของเธอจะถูกย้อมไม่หมดเพียงหนึ่งเส้นและก็ดันเป็นเส้นที่หลุดร่วงลงมาด้วยเธอคิดทบทวนพยายามหาคำตอบอยู่นานเพราะเธอนั้นเป็นคนที่หวงแรงมากนิดนิดหน่อยหน่อยก็ไม่ยอมกันแล้ว แต่เรื่องครั้งนี้มันก็ดูไม่มีมูลจริงๆสงสัยจะติดมากับร้านซักรีดนั่นคือสิ่งที่เธอคิดในตอนนั้นเวลาผ่านไปได้ไม่กี่วันก็มีเรื่องแปลกๆเกิดขึ้นรอบตัวของพวกเขา เมื่อพี่ท็อปเริ่มมีอาการแปลกๆดูกระสับกระส่ายเวลากลับบ้านและดูไม่ค่อยสนใจพี่บีเท่าที่ควรจนพี่บีเองเริ่มรู้สึกได้ถึงความเปลี่ยนแปลงนั้นแล้วไหนยังจะเรื่องที่ช่วงนี้ชอบพกโทรศัพท์ติดตัวมากเป็นพิเศษทั้งที่ปกติแล้วพี่บีแทบจะต้องเก็บเอาไว้ให้ด้วยความสงสัยพี่บีจึงขอให้พี่ท็อปเอาโทรศัพท์มาค้นตามประสาของคนขี้หวง แต่ไม่ว่าจะค้นหรือเช็คอะไรมันก็ไม่มีอะไรที่ส่อแววว่าพี่ท็อปกำลังนอกใจหรือว่าคุยกับคนอื่นเลย แต่กระนั้นพี่บีก็ยังคงไม่วางใจกับสิ่งที่เกิดขึ้นและในคืนนั้นเองในขณะที่พี่ท็อปกับพี่บีกำลังนอนพักผ่อนดูละครกันอยู่ในห้องนอนของตัวเอง ก็ได้ยินเสียงเคาะประตูห้องนอนจึงรีบลุกไปดูก็เห็นว่าเป็นแม่นั่นเองที่เป็นคนมาเคาะห้องแม่มีท่าทางกังวลหันซ้ายหันขวาชอบกลทอปลูกลงไปดูที่หน้าบ้านให้หน่อยสิไอ้อ้วนมันเห่าใครไม่รู้มาพักหนึ่งแล้วแม่กลัว พี่ท็อปเดินลงมาชั้นล่างด้านความเร่งรีบเมื่อเดินลงมาถึงชั้นล่างก็ได้ได้ยินเสียงขู่สลับกับเสียงเห่าของสุนัขตัวเดียวในบ้านโดยที่มันจ้องออกไปยังหน้าประตูด้วยท่าทางเอาเรื่อง พี่ท็อปหยิบเอาไม้กวาดที่อยู่ใกล้ๆมือไปด้วยแล้วเปิดไฟหน้าบ้านให้สว่างเพื่อดูว่าเป็นใครกันที่มาวุ่นวายที่ส่วนบุคคลในเวลาดึกดื่นเช่นนี้พี่ท็อปเดินไปที่หน้าบ้านด้วยความรู้สึกกล้ากล้ากลัวกลัว แต่อย่างน้องไอ้อ้วนก็น่าจะช่วยอะไรได้บ้างในเวลาเช่นนี้เสียงเห่าอย่างเอาเป็นเอาตายของมันทำให้คนเป็นนายใจชื้นขึ้นมาบ้างพี่ท็อปเดินมาจนถึงประตูบ้านแล้วแต่กลับมีเพียงความว่างเปล่าเท่านั้น ถนนในหมู่บ้านตอนนี้มีเพียงความว่างเปล่าที่แม้แต่หมาข้างถนนยังไม่มีให้เห็นพี่ท็อปพยายามสอดส่องไปรอบๆผ่านรั้วบ้านแต่ก็ไม่เห็นเงาของใครทั้งสิ้น เมื่อหันมามองที่ไอ้อ้วนก็พบว่ามันยังคงไม่หยุดเห่าและสายตาของมันก็จ้องไปที่จุดจุดเดียวเหมือนมันกำลังมองอะไรอยู่พี่ท็อปเลื่อนประตูรั้วหน้าบ้านให้เปิดออกเพื่อที่จะออกไปดูข้างนอกให้ถนัดตาช่วงนี้ข่าวคราวโจเรก วิ่งบ้านเยอะเหลือเกินไม่ระวังไว้ก็คงจะไม่ได้ พี่ท็อปเดินออกมาที่หน้าบ้านหันซ้ายขวาไปรอบๆตัวเพื่อความแน่ใจแต่ก็ไม่เห็นใครเลยแต่ไอ้อ้วนก็ยังไม่ยอมหยุดเห่าพี่ท็อปไม่รู้ว่าจะทำอย่างไรจึงตัดสินใจเดินเข้าบ้านมา และในตอนที่กำลังจะเอื้อมมือไปปิดประตูรั้วนั้นทันทีที่มือของพี่ท็อปยึดเอารั้วเหล็กได้พี่ท็อปก็รู้สึกได้ถึงความเย็นๆจากสัมผัสคล้ายมือของใครไม่รู้ที่มาแตะเอาตรงปลายนิ้วของพี่ท็อป ด้วยความตกใจพี่ท็อปจึงเผลอปล่อยมือออกจากรั้วทันทีและพยายามมองออกไปที่นอกรั้วอีกครั้งแต่ก็ไม่พบกับใครอีกเช่นเคย แต่สิ่งที่ต่างออกไปคือท่าทางของไอ้อ้วนตอนนี้มันหยุดเห่าแล้วแต่กลายเป็นว่าเหมือนมันระแวงอะไรอยู่และที่แย่ไปกว่านั้นคือสายตาของมันที่เปลี่ยนจากรั้วบ้านมาเป็นด้านหลังของพี่ท็อปเองพี่ท็อปเลื่อนรั้วปิดอย่างรวดเร็วเพราะกลัวท่าทางของไอ้อ้วน พี่ท็อปเดินเข้าไปใกล้ๆไอ้อ้วนเพื่อจะลูบตัวมันแต่มันกลับร้องเอ๋งเสียงดังเหมือนตกใจกลัวและวิ่งด้วยความเร็วเท่าที่มันจะทำได้ไปหาแม่ที่ยืนรออยู่กับพี่บีข้างในบ้าน พี่ท็อปเดินกลับเข้าบ้านมาด้วยความรู้สึกระแวงหลังและความขนลุกที่ไม่รู้ที่มาพี่ท็อปรีบชวนให้ทุกคนขึ้นห้องไปนอนกันเพราะว่าเริ่มกลัวแล้วซึ่งทุกคนก็เห็นด้วยกับความคิดนี้ พี่ท็อปกับพี่บีขึ้นมาที่ห้องของตัวเองแล้วในตอนนี้โดยที่แม่นั้นจะนอนกับไอ้อ้วนเป็นประจำพี่ท็อปกับพี่ยีพยายามข่มตาให้หลับในคืนนั้นแม้ว่ามันจะยากก็ตามแต่ทั้งสองคนก็หลับลงไปในที่สุด แกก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  พี่ท็อปสะดุ้งตื่นมาในตอนเช้ามืดเพราะเสียงดังกุกกักกักมาจากทางหน้าประตูเสียงนั้นมาจากไอ้อ้วนตัวดีนั่นเองมันมาตะกุยห้องนอนเหมือนพยายามจะเรียกให้คนมาเปิดประตู พี่ท็อปเดินไปเปิดประตูปะละพยายามกันไม่ให้มันเข้าไปในห้องนอนเพราะพี่บียังนอนอยู่เวลานี้เป็นเวลาที่แม่มักจะตื่นมาทำกับข้าวพี่ท็อปจึงลงไปหาแม่ในทันที พี่ท็อปเดินลงมาข้างล่างโดยพยายามต้อนไอ้อ้วนที่ตะเกียกตะกายจะเข้าไปในห้องให้ได้ลงมาด้วยพี่ท็อปนั่งเล่นนั่งคุยกับแม่ที่กำลังทำกับข้าวได้อยู่แค่สักครู่เดียวก็ได้ยินเสียงตูมตามมาจากชั้นบน พร้อมกับที่พี่บีวิ่งลงมาด้วยความเร็วหน้าตาของพี่บีบ่งบอกว่ากำลังตื่นกลัวอย่างมากพี่บีลงมานั่งตัวสั่นอยู่ที่โต๊ะอาหารโดยที่มีแม่และพี่ท็อปช่วยกันปลอบใจ หลังจากเวลาผ่านไปได้พักใหญ่พี่บีก็เริ่มที่จะใจเย็นลงและเป็นโอกาสให้พี่ท็อปกับแม่ได้ถามไถ่ถึงสิ่งที่เกิดขึ้น พี่บีกระชอบอ้อมแขนกอดแม่ไว้แน่นเหมือนพยายามหาที่พึ่งทางใจก่อนจะค่อยๆเล่าด้วยน้ำเสียงตะกุกตะกักลนลานด้วยความกลัว พี่บีเล่าว่าพี่บีได้ยินเสียงกุกกักมาจากทางประตูอยู่สักพักหนึ่งพอลืมตาขึ้นมาก็เห็นพี่ท็อปกำลังเดินไปทางประตูพอดีแล้วก็เห็นว่าเป็นไอ้อ้วนจึงไม่ได้คิดอะไรเลยกะว่าจะหลับต่อในทันทีแต่หลังจากที่พี่ท็อปออกจากหอ ห้องไปแล้วพี่บีก็ได้ยินเสียงแปลกๆดังขึ้นมาอีก เสียงนั้นดังมาจากทางข้างเตียงฝั่งที่พี่ท็อปนอนเสียงนั้นเป็นเสียงแหบแห้งคล้ายคนหัวเราะพี่บียังไม่ได้หันไปมองในทันทีเพราะความง่วงที่ยังมีอยู่มากระบวกกับเสียงนั้นก็ไม่ได้ดังมากอย่างชัดเจน แต่ก็มากพอจะสร้างความรำคาญให้ไม่สามารถนอนต่อได้เมื่อพี่บีลองตั้งใจฟังก็ยิ่งชัดเจนว่ามันเป็นเส